และนี่นะคะไม่ใช่เครื่องมือธรรมดา แต่มันคือสิ่งที่ช่วยทุกคนสามารถสร้างผลลัพธ์ในระยะยาวได้ค่ะ 10 Indicator Premium ที่ช่วยเทรดในปี 2025 ค่ะ อยู่กับโจลีนค่ะ บอกเลยว่าวันนี้โจลีนมีข่าวดีๆมาบอกนะคะ และอัปเดตให้กับทุกคนฟังอีกแล้วค่ะ ในรายการ Be Like a Pro ค่ะ ซึ่งรายการนี้นะคะโจลีนสร้างขึ้นมาเพื่ออัปเดตข้อมูลข่าวสารนะคะ เกี่ยวกับโลกของการเทรดค่ะ ทุกคนสามารถติดตามรายการนี้ได้เรื่อยๆเลยนะคะ เดี๋ยวโจลีนจะมาอัปเดตให้ฟังค่ะ และวันนี้พิเศษมากๆเลย โจลีนนะคะก็มีสิ่งเล็กๆน้อยๆที่อยากจะมอบให้กับเทรดเดอร์นะคะ ทุกคนที่ติดตามโจลีนมาตลอดแล้วก็คอย support ซึ่งกันและกันนะคะ วันนี้ค่ะโจลีนมีเครื่องมือดีๆ 10 ตัวค่ะ เป็น Indicator Premium เลย ซึ่งมันจะมีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าวิธีการขั้นตอนสมัครมีอะไรกันบ้างค่ะ ขั้นตอนแรกในการสมัครรับเครื่องมือนะคะ ก็เข้าไปที่ลิงก์ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ หรือว่ามี Line OA ของโจลีนก็สามารถรับลิงก์ที่ Line OA ของโจลีนได้เลยนะ ต่อมาค่ะหลังจากที่เราได้ลิงก์แล้วนะคะ แล้วก็กดเข้าไปเลยค่ะ ซึ่งจะขึ้นหน้าเว็บไซต์นี้นะคะ ให้ทุกคนนะคะกรอกข้อมูลค่ะ เริ่มจากอีเมล เราจะทำไปพร้อมกันเลยนะคะ หลังจากนั้นค่ะก็เลือก นะคะ เลือกประเทศค่ะ ซึ่งคนไทยที่อยู่ต่างประเทศนะคะ ก็สามารถรับได้นะ เจอแล้วนะคะ Thailand หลังจากนั้นค่ะ ก็ใส่เบอร์โทรลงไป เลือกประเทศอีกรอบนึงค่ะ ขั้นตอนนะคะในการ create รหัสผ่านก็คือให้ทุกคนเนี่ยความยาวประมาณ 8-32 นะคะ มีตัวเล็กตัวใหญ่นะคะ มีตัวเลข และที่สำคัญนะคะจะต้องมี อักษรพิเศษ หลังจากนั้นนะคะทุกคนเช็คนะคะว่าได้ referral code ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่ากดที่ลิงก์โจลีนนะคะ ก็จะมี referral code แบบนี้ให้นะคะ ถ้าเกิดว่าไม่มีเนี่ยอาจจะทำให้เครื่องมือหลุดได้นะ แล้วถ้าเกิดว่าทุกคนนะคะทำถึงขั้นตอนนี้แล้วนะคะ ให้กดตกลงค่ะ agree นะคะ แล้วก็ไปกันต่อค่ะ หลังจากที่เราได้อีเมลนะคะ ก็มาที่หน้าอีเมลอย่างนี้ในมือถือของเรานะคะ ก็จะมีลิงก์ให้เรากดค่ะ ก็กดลงไป เลือก Safari ก็ได้ ถ้าเกิดว่าใครใช้ Apple นะคะหลังจากนั้นให้เราล็อกอินอีกครั้งหนึ่งค่ะ ก็จะเป็น อีเมลที่เราสมัครไปเมื่อกี้เลย หลังจากนั้นนะคะก็จะมาขึ้นหน้านี้ค่ะในมือถือของเรา ก็ทุกคนจะเห็นเลยว่าตอนนี้นะคะในเว็บไซต์เรามีทั้งหมด 14 Product ค่ะ และขั้นตอนนะคะในการรับเครื่องมือฟรี ให้ทุกคนนะคะ จิ้มเข้าไปค่ะ ที่ตัวข้างหน้าที่เราอยากจะได้นะคะ เช่น Premium Discount Zone นะคะ เลื่อนลงไปเรื่อยๆค่ะ ทุกคนจะเห็นนะคะว่าจะมีขั้นตอนนะคะ บอกเลยวิธีการใช้ Indicator ตัวนี้ใช้ยังไงนะคะ เลื่อนเลื่อนเลื่อนลงไปค่ะ แล้วก็มันจะมีข้างล่างนะคะ ให้กดฟรี ต่อมานะคะมันจะขึ้นเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวโจลินจะแปะไว้ให้ ต่อมาค่ะ หลังจากที่ขึ้นเป็นหน้าอย่างนี้แล้ว ให้เรากด I agree นะคะต่อมา เรียบร้อยค่ะ หลังจากนี้นะคะมันจะขึ้นไปที่หน้า your order นะคะ ต่อมาค่ะทำซ้ำอย่างนี้เรื่อยๆนะคะ จนครบ 10 indicator แล้วถ้าเกิดว่ามันหลุดจากหน้านี้ your order ตรงนี้อยู่ตรงไหนนะคะกลับไปค่ะ ไปที่ your account ค่ะ มันจะมีคำว่า your order นะคะ เราจะเห็นเลยว่าตอนนี้เรามี product ที่ active อยู่ก็คือ premium discount zone ที่เราเพิ่ง add ไปเมื่อกี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะให้เรานะคะกดไปที่ trading view ค่ะ และใส่ชื่อ trading view ของเราค่ะ เรียบร้อยค่ะ ก็ไปดูที่ trading view ของเรากัน ว่าตอนนี้มันขึ้นมาแล้วหรือยังนะคะ เรามาถึงหน้า trading view ของเราแล้วนะคะ ให้กดไปที่ indicator ตรงนี้ค่ะ และกดไปที่ผู้ที่ได้รับเชิญเท่านั้นนะคะ ทุกคนจะเห็นเลยว่ามีขึ้นมาแล้วนะคะที่เป็น Premium Discount Zone แล้วมันจะเขียนตรงนี้นะคะว่า Algo Prime AI ซึ่งทุกคนนะคะสามารถทำแบบนี้เรื่อยๆนะคะ กับทั้ง 10 เครื่องมือ Indicator ของเราเลยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับ Indicator และการติดตั้งเครื่องมือไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวโจลินจะทวนให้อีกรอบนึงนะคะสำหรับคนที่ไม่ทัน เราจะมาลองติดตั้งเครื่องมือ Sentiment Dashboard กันละกันนะไปที่เหมือนเดิมเลยค่ะ ไปที่ Sentiment กดไปแล้วก็มันจะมีฟรี กดฟรีค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็กด I agree เรียบร้อยค่ะ เราได้เครื่องมือมาแล้ว ซึ่งเครื่องมือที่เรากดติดตั้งนะคะ ก็จะอยู่ที่ your order ค่ะเรากดไปที่ Sentiment Dashboard ที่เรากดติดตั้งเมื่อกี้ค่ะ ซึ่ง Sentiment Dashboard นะคะ ก็จะเป็น indicator อีกตัวหนึ่งที่ช่วยให้เราเนี่ยเห็นเทรนด์นะคะ หลายๆสินทรัพย์มากเลยทีเดียว อันนี้ก็จะกดไปที่ Trading View เหมือนเดิม แล้วก็ใส่ชื่อ Trading View ได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ให้ทุกคนนะคะไปที่หน้า Trading View และการที่เราจะรับเครื่องมือ Indicator ใน Trading View ได้นะคะ ก็ไปที่หน้า Indicator ค่ะ กดไปที่เฉพาะผู้ที่ได้รับเชิญเท่านั้น เมื่อกี้นะคะโจลินก็ได้ทำการ refresh หน้าอีกทีหนึ่งเนาะ แล้วก็จะขึ้นทันทีเลยค่ะว่าเป็น Sentiment Dashboard ให้ทุกคนนะคะ กดติดดาวไว้ได้เลยนะคะ ก็จะขึ้นเลยว่าเป็น Algo Prime AI นะคะ เรียบร้อยค่ะสำหรับการติดตั้งเครื่องมือ Indicator ทุกคนนะคะสามารถติดตั้งเครื่องมือที่ขึ้นว่าฟรีได้ทุกตัวเลยนะคะ นอกจากนี้ค่ะ ไปที่หน้าที่ 2 เราจะเห็นเลยว่ามีบางเครื่องมือค่ะ ที่อาจจะต้องเสียตังค์เนาะมีเครื่องมืออะไรบ้าง อันนี้คือสำหรับคนที่อยากจะก้าวอีกขั้นหนึ่งของการเป็นเทรดเดอร์ค่ะ อยากเป็น professional trader นะคะ ตัวแรกค่ะเป็น Gold Swing Trade Strategy แล้วกันค่ะ ตัวนี้นะคะจะเทรดทอง เน้นเทรดทองเป็นหลักเลยนะคะ และวิธีการใช้งานเครื่องมือก็จะมี overview บอกคร่าวๆมี borderline ให้ มี signal ให้ มีเงื่อนไขในการใช้งานสำหรับใครนะคะที่อยากจะทราบเงื่อนไขเพิ่มเติมในการจับคู่เครื่องมืออื่นๆกับ GSS jolyne ก็มีแจกให้นะคะสำหรับคนที่ติดตั้ง GSS กับ jolyne ผ่านลิงก์พิเศษของ jolyne ค่ะ ต่อมาค่ะ ก็คือ TSS แล้วกัน เอ้ย ต่อมาค่ะ คือ TTS Trend Tunnel Strategy นะคะ เครื่องมือตัวนี้เป็นเครื่องมืออีกตัวหนึ่งที่ jolyne ชอบมาก ยกให้เป็น favorite เลยค่ะ แบบ number one ในดวงใจนะคะสำหรับใครที่โอ้โหชอบเหมือนกันเลยสาย run trend นะคะเทรดได้หลายสินทรัพย์มากๆคริปโตทองคำหุ้น น้ำมันคู่เงินนะคะซึ่งก็จะมีแจ้งเตือนนะคะใน Trading View แล้วก็ Discord เลย นี่ค่ะหน้าตาของเครื่องมือ TTS ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ มีTunnel Line ให้ มี Signal ให้ Long C long Short C short Long ก็คือให้ buy ให้ B short ก็คือให้ S นั่นเองค่ะ C long C short C ก็คือ connect ก็คือต่อเนื่อง sell ต่อเนื่อง buy ต่อเนื่องนั่นเองค่ะ เดี๋ยวจะมีอธิบายสอนแยกเสริมให้สำหรับทุกคนนะคะ และอีกตัวหนึ่งค่ะ ขาดไม่ได้เลย ถ้าเรามี GSS แล้วเราจะไม่มี SD Mean เนี่ยไม่ได้เลย มันเรียกได้ว่าเป็นของคู่กันเลยนะคะ SD Mean เนี่ยแต่ก่อนบอกเลยว่าการที่เราจะเข้าถึงน้องคนนี้ได้เนี่ยใช้เงินหลักแสนนะคะตอนนี้เราสามารถเข้าถึงน้องในราคาไม่ถึงหลักร้อยดอลได้แล้วนะคะ อยู่ที่ 89 ดอลต่อเดือนเท่านั้นนะคะ ในตอนนี้ราคาจะปรับขึ้นในอนาคต อันนี้jolyne ไม่แน่ใจ เดี๋ยวต้องมารออัปเดตข้อมูลกันเรื่อยๆนะคะต่อมาค่ะก็จะมีแถบสีรุ้งอย่างนี้เลยหน้าตาของ SD Mean เนี่ยบอกเลยว่าใช้งานง่ายมาก คือถ้าติดตั้ง GSS หรือว่าติดตั้ง TTS แล้วไม่ใช้ SD Mean คู่นะ บอกเลยว่าพลาดมาก อยากให้ใช้ SD Mean นะคะ คู่กับ GSS หรือว่า TTS มากๆนะคะ จะได้เห็นเลยว่าแบบโหมันสุดยอดขนาดไหน เดี๋ยวเงื่อนไขการใช้งานหรือว่าหลักการต่างๆเนี่ย jolyne มีให้อยู่แล้ว มีแจกให้แน่นอนค่ะ รอติดตามได้เลย และพิเศษมากๆค่ะ สุดท้ายนี้นะคะสำหรับคนที่ชอบ GSS และ TTS เรามี full package ให้อยู่ที่ 230 เหรียญต่อเดือนเท่านั้น เรียกได้ว่า TTS และ GSS เนี่ย ถ้าเราจะเข้าถึงเครื่องมือตัวนี้แต่ก่อนนะ ใช้เงินแบบหลักแสนกันเลยทีเดียวแต่ว่าตอนนี้นะคะ ทุกคนสามารถเข้าถึงเครื่องมือ แล้วก็มีเครื่องมือฟรีแจกทุกคนเยอะมากๆ ซึ่งเป็น indicator ที่จะช่วยทุกคนนะคะ ลดเวลา แล้วก็ใช้งานได้อย่างสะดวกขึ้น เพราะเขาออกแบบมาให้ทุกคนนะคะแบบสะดวกขึ้นแม่นยำขึ้น ใช้งานได้ง่ายขึ้น ประหยัดเวลาได้มากขึ้นนะคะ และด้านซ้ายมือนะคะของเว็บไซต์นี้ก็จะมีให้เราเนี่ยเลือกว่าเครื่องมือแบบไหนนะคะที่เหมาะกับเรา อย่างเช่น อยากได้เครื่องมือที่มี Signal กดค่ะ ก็จะมี TTS และ GSS แล้วถ้าเกิดทุกคนซื้อคู่กันนะคะ ก็จะมีแพ็กเกจอย่างที่ jolyne บอกเลย อย่างที่ทุกคนนะคะ กดเลือกทองคำนะคะ ก็จะมีเครื่องมือ GSS ที่ jolyne แนะนำเลยนะคะว่าโอเคตัวนี้ work นะคะในการเทรดทองแล้วก็ให้ Signal ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะคือสาย Swing Trade ก็จะ พลาดไม่ได้เลยกับ GSS นะคะ ก็จะมาเหมือนเดิมสาย Trend Follow สาย Trend Follow เนี่ยก็จะเป็น TTS แน่นอนอยู่แล้วนะคะ Market Structure Price Action Volume โหมีให้เลือกเยอะมากๆ แล้วใครที่แบบชอบเครื่องมือแบบไหนนะคะ ก็สามารถใช้งานได้อย่างเต็มที่ได้อย่างตามใจชอบเลยค่ะ เรามีให้เลือกเยอะมากๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ และพิเศษสำหรับคนค่ะ ที่สมัครผ่านลิงก์พิเศษของ jolyne และติดตั้งเครื่องมือ GSS หรือ TTS หรือ SD Mean ก็มีสิทธิ์ที่จะได้เข้าร่วมนะคะ Community Better Together Trading Club หรือ BTC Trading ของพวกเราค่ะ ซึ่งก็จะมีอีเวนต์กิจกรรม Live Trade ต่างๆนะคะ ให้ทุกคนได้ร่วมสนุกกันได้พบปะกับเพื่อนๆเทรดเดอร์นะคะ และขอบคุณทุกคนมากนะคะที่ support jolyne โดยการที่ฟังคลิปนี้จนจบบอกเลยว่าการที่เราจะได้รับเครื่องมือดีๆ แล้วก็เข้าถึงง่าย แล้วก็ฟรีขนาดนี้นะคะ ไม่ได้มีบ่อยๆนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตาม jolyne เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆที่ jolyne จะนำมาเสนอให้กับทุกคนนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ